The Bloop ตำนานเสียงปริศนาจากใต้ท้องทะเล ท้องทะเลนั้นถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์หลายๆคนต่างก็พากันสงสัยว่าภายใต้พื้นทะเลสีฟ้าน้ำเงินนี้มีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ ต่างก็ทำการศึกษาพื้นทะเลกันมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อการค้นหาคำตอบดังกล่าว พอกาลเวลาผ่านไป โลกของเราเริ่มมีวิวัฒนาการทางด้านการนำเอาคลื่นเสียงและเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ เทคโนโลยีก็มีความล้ำหน้า เขาจึงได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้ในการสำรวจท้องทะเลมากขึ้น สิ่งที่ตามมาและหนีไม่ได้เลยก็คือ ซึ่งเกิดขึ้นภายใต้พื้นน้ำสีน้ำเงิน โดยคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนร่วมกันออกเดินทางสำรวจเรื่องราวสุดประหลาด ซึ่งเกิดขึ้นจากสัญญาณคลื่นเสียงที่ยังคงเป็นปริศนาว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อ ตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมัครสมาชิกและปุ่ม Super Thanks แล้ว ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเรา หรืออยากมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็สามารถกดสมัครได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเราไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดของเราเริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางฤดูร้อน ปี 1997 เมื่ออยู่ดีๆ องค์กรสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ NOAA ได้จับสัญญาณความถี่ต่ำ ซึ่งจับได้อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก เขาได้จับได้มันโดยบังเอิญ ว่ากันว่าคลื่นเสียงดังกล่าว มันดังต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานกว่าเกือบ1นาที และน่าจะเดินทางออกไปจากจุดสัญญาณมาไกลถึงเกือบ 5,000 กิโลเมตร คำถามสำคัญก็คือ สิ่งมีชีวิตนั้นมันคืออะไรกันแน่ ที่สามารถทำเสียงได้ดังถึงขนาดนี้ ทั้งนี้หากตัวการกำเนิดเสียงนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก จากการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์ เขาได้คำนวณกันว่า จากระยะเสียงขนาดนี้ที่มันเดินทางมาได้ ขนาดตัวของมันถ้าเป็นสิ่งมีชีวิต จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าวาฬถึง 7 เท่าเลยทีเดียว กระทั่งมีผู้โต้แย้งว่าเสียงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการถล่มของพื้นภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในแวดวงคนที่ชอบเรื่องลี้ลับ และกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ และกลุ่มนักสมุทรศาสตร์ ก็ต่างสงสัยกันว่ามันคืออะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดเสียงได้ดังขนาดนี้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ The Bloop ทั้งนี้ถึงแม้ว่าเรื่องราวของ The Bloop จะเป็นปริศนาขนาดใหญ่ภายใต้ท้องทะเล แต่ก็มีผู้ที่ออกมานำเสนอทฤษฎีอันน่าสนใจ นั่นก็คือ The Bloop อาจเป็นเพียงแค่การเคลื่อนตัวของภูเขาก็ได้ ซึ่งทฤษฎีดังกล่าวถูกยอมรับโดยนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง แต่มันก็ยังมีผู้คนที่ไม่เชื่อ ต่างตั้งข้อสงสัยว่า รัฐบาลอาจจะพยายามปกปิดอะไรบางอย่างจากประชาชนอยู่แน่ๆ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่การเคลื่อนตัวของธารน้ำแข็งในมหาสมุทรแปซิฟิกก็ได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะยังมีข้อสรุปที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับตำนานของ The Bloop ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์แบบที่เราคิดกันอยู่หรือไม่ เราก็ทำได้เพียงแค่รอการติดตามและการปรากฏตัวของมันในอนาคต